ไปโอเคค่ะไปโอเคก็อย่างที่เขาสับไปเมื่อวานนั่นแหละค่ะ ก็อย่างทางใบเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณแม่เลย
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใบโอเคกับมันหรือยัง
อ่ะ
ไปโอเคค่ะไปโอเคก็อย่างที่เขาสับไปเมื่อวานนั่นแหละค่ะก็ อย่างทางใบเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณแม่เลยแล้วก็ รับทราบปัญหานี้มาสักระยะหนึงแล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็เข้าใจค่ะค่อนข้างเข้าใจทุกอย่าง
จริงๆตอนเห็นข่าวใบตกใจไหม
ตอนเห็นข่าวไม่ค่อยตกใจแล้วค่ะเพราะว่าคือก็รับทราบอย่างที่บอกรับทราบปัญหาเนี้ยมาสักระยะหนึ่งก่อนที่ข่าวนี้จะออกแล้วก็เลยก็เข้าใจว่ามันก็น่าจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ
มันมีได้คุยกับนายไหมฮะ ว่าแบบเอ้ยมันมีเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือให้กำลังใจกันยังไง
ก็คุยค่ะก็เท่าที่เราก็ support เขาเท่าที่ระยะทางของเราเราทำได้ระยะระหว่างเรากับครอบครัวเราก็ให้เกียรติครอบครัวด้วยนะเพราะว่าเรื่องครอบครัวก็ sensitive อะไรเงี้ยเราก็ในส่วนที่เราทำได้เราก็ทำทุกอย่าง
ใบก่อนอันนี้มันมีนอยไหมแบบว่าเพราะว่ากระแสต่างๆก็มาเยอะแยะมากมายหลายทางเลยเรานอยบ้างไหม
ไม่ได้นอยเรื่องกระแสค่ะแต่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่เครียดเวลาเป็นห่วงตัวเขากับแม่มาก
ตัวเฟิร์นเองได้มีคุยกับคุณแม่ไหม
จริงๆคนคุยกับก่อนที่จะเกิดเรื่องก็คุยกับคุณแม่ตลอดนะคะก็มีเข้าไปหาทานข้าวแล้วก็จะส่งผลไม้อะไรเงี้ยโดยปกติของหนูอยู่แล้วแต่พอวันที่มีข่าวเนี่ยก็เข้าไปหาคุณแม่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้เจอ
เออกับเรื่อง
หลังเกิดเรื่องนี้ได้คุยกับแม่หรือยัง
เข้าไปหามาค่ะ
ก็คุยกับแม่ไปแล้ว
กับเรื่องที่มันเลยเถิดของชาวเน็ตที่คิดไปไกลว่า
อ๋อไม่ได้ กลายเป็นว่าน้องนายติดแฟนอืม
น้องนายติดแฟนแม่โกรธอะไรเงี้ยมัน
ก็คือด้วยความที่มันไม่จริงเลยเนาะเราก็เลยไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเพราะว่าก็คงไม่ติดแฟนส่วนใหญ่ติดงานกันทั้งคู่
เออ
เออ
ทั้งหนูทั้งเขาแล้วก็เป็นชีวิตตั้งแต่รู้จักกันมาก็ต่างคนต่างทำงานหนักมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะเวลาเจอกันก็นับชั่วโมงได้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอะไรแล้วก็โดยส่วนตัวคนนะคนรู้สึกว่า priority หรือว่าแบบ สิ่งที่นายเขาให้สำคัญอันดับแรกในชีวิตเป็นแม่เสมอตั้งแต่เราเป็นเพื่อนกันจนถึงวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่จริงมันไม่ใช่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป
อืม เออจริงๆเดือนหนึ่งเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยใช่ไหม
เราไม่สบายใจ
ไม่บ่อยไม่บ่อยเลยเราทำงานกันเยอะมากแล้วก็ไหนจะทุกคนก็มีเส้นชีวิตของตัวเองเนาะคนก็มีไอ้ชาวแก๊งชาวเพื่อนอีกอย่างเงี้ย
เฟิร์นเออ เออ เออ
มันเหมือนเป็นพอมันเป็นเพื่อนกันมามันเห็นชีวิตกันมานานแล้วก็มีความเข้าใจมากกว่า
เฟิร์นไม่สบายใจตรงไหนกับเรื่องเนี้ย
ไม่จริงๆคนไม่ค่อยนะคะเป็นแค่เป็นห่วงแต่ว่าไม่ได้ไม่สบายใจแล้วก็ไม่ได้ทุกข์ใจขนาดนั้นแล้วก็เข้าใจทุกกระแสทุกความเป็นห่วงด้วยก็เลย
ไปจริงๆพอหลายๆคนมองว่าเหมือนความรักของเราครั้งเนี้ยมันมีส่วนในทำให้คุณแม่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเรามองเรื่องนี้
ถือว่าไม่เลยนะคะคนว่าความรักเป็นส่วนที่สำคัญที่จะช่วยให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ดี
เออเห็นนายบอกว่าไปก็คือเข้าใจทุกอย่างแล้วก็เหมือนเป็นคนที่ให้กำลังใจพลังบวกกับเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราพอเรามันเริ่มจากความเข้าใจเนาะแล้วก็อยู่บนความหวังดีที่มันมีมาตลอดมันก็จะคอย support แล้วก็ด้วยความที่ฝั่งเฟิร์นไม่ใช่เฟิร์นคนเดียวทั้งยายทั้งใครก็จะเป็นคนเงี้ยเออไม่เป็นไรช่วยกันประคองกันอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็เลยค่อนข้างสบายแล้วก็ ไม่อยากให้เขาเครียดด้วยค่ะ